เวลานี้เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา The Moon ราชินีถือเหรียญ 5ถ้วย 4ดาบ 9ถ้วย 9ไม้เท้า ในความไม่ชัดเจน การที่ไม่อาจคาดเดาได้ในตัวเขา ทำให้คุณไม่อาจรู้ได้ว่า เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป เขารู้ดีว่าคุณยังคงรอคอยเขาอยู่เสมอ คุณยังคงมั่นคงอยู่กับเขา และไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหน หรืออะไรจะเปลี่ยนไปก็ตาม คุณก็ยังคงรอคอยอย่างมีความหวัง เขารู้ดีว่าคุณเสียใจ คุณผิดหวังในตัวเขา ผิดหวังกับความสัมพันธ์ ที่มันดูเหมือนจะไม่พัฒนา มันยังคงอยู่ที่เดิม และที่ผ่านมา เขาก็รู้ดีว่าตัวเขา ยังไม่มั่นใจว่าจะมีใคร หรือจะสามารถดูแลใครได้ดี ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรค แต่ถึงยังไง เขาก็ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณ ยังอยากที่จะยื้อคุณเอาไว้ และไม่อยากที่จะปล่อยมือจากคุณไป นางฟ้าบอก Express your love. Go ahead and make the romantic gesture. ให้ไปต่อกับความรักครั้งนี้ และ Look for a sign. ให้คุณคอยรอดูสัญญาณ